สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องเจ๊จอยสิบวินะคะ วันนี้มาอยู่กันที่ภาคใต้นะคะ อำเภอขนอมนะคะ มาดูทะเลใต้นะคะ อยู่ที่ทะเล ภาค ทางภาคใต้นะคะ ดีใจมากพูดไม่ถูกเลย ทางใต้ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาทะเลภาคใต้นะคะ มาอยู่หลายวันมาก สี่วัน สามคืน มาเที่ยวเกือบจะ ละเลาะหมดแล้ว สิชล ถนอม คีรี คีรีวงศ์ ไปหมดทุกอำเภอนะคะ ตรงไหนที่สวยนะคะ ไป ไปเกือบหมดนะคะ ยังไม่ลงทางไปทางฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินเล่นชายหาดทะเลนะคะ เอ่อ หลงรักปักใต้นะคะ เมืองใต้นะคะ หลงรักมากนะคะ คืออยากจะบอกว่า ทะเลใต้เป็นทะเลที่ ชลบุรี ระยองก็จะมีทะเลเหมือนกันนะคะ ไม่มีมือกล้องนะคะ <chuckles> ชลบุรี ระยองก็จะมีทะเลเหมือนกันนะคะ แต่ว่าทะเล ทะเลที่นู่นจะอยู่ใกล้แล้วจะแบบแดดอะค่ะ แบบเป็นแสบๆผิวอะค่ะ แล้วมันอยู่ได้ อยู่ใกล้แล้วมันเหนียว เหนียวตัวมาก เข้าใกล้ไม่ได้นะคะ แต่ที่ ที่นี่ ที่ ที่ภาคใต้นี่จะไม่เหมือน อ่า จะไม่เหมือนชลบุรีนะคะ จะไม่ จะไม่ จะไม่เหมือนชลบุรี ไม่เหมือนทะเลระยอง คืออยู่ใกล้ยิ่งเย็นค่ะ อยู่ อยู่ได้นะคะ ยิ่ง ยิ่งใกล้ยิ่งเย็น คือธรรมชาติเขามากจริงๆ คือว่าด้วยเรื่องธรรมชาติเขาเยอะมากจริงๆนะคะ อย่างข้างหลังจอยนี่ก็เป็น ข้างหลังจอยก็จะเป็น อืม ก็จะเป็นต้นมะพร้าว ต้นอะไรธรรมชาติเขายังเหลืออยู่นะคะ ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นหุบเขานะคะ เป็นเขาเป็นอะไรนะคะ ก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ คือธรรมชาติเขาเหลืออยู่มากจริงๆนะคะ ภาคใต้ไม่ ไม่ ไม่เหมือน ไม่เหมือนบ้านเรานะคะ ไม่เหมือนฝั่ง ไม่เหมือนฝั่งชลบุรี ฝั่งระยอง ฝั่งอะไรอย่างงี้นะคะ คือเข้าใกล้น้ำทะเลไม่ได้ คือเค็มจัด หนึ่ง เค็มจัด สอง แล้วก็แบบอยู่ใกล้แล้วเหนียวตัวค่ะ แล้วที่นี่อาหารทะเลสุดยอดมาก เหนียวมาก เฮ้ย น้ำ เดี๋ยวจะพาไปเล่น เล่นกัน เขามีคนบอกว่าทะเลภาคใต้ไม่ ไม่เค็มเหมือนที่นู่นนะคะ เดี๋ยวจะพาดูนะคะว่ามันเค็มไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันเลยว่าภาคใต้น้ำทะเลเค็มไหม เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ น้ำทะเลภาคใต้ เค็มไหม เค็มไหม <laughs> ถึกตัว <laughs> ถึกตัวมาตลอดนะคะ เค็มเหมือนกันนะคะ น้ำทะเลภาคใต้เขาบอกว่ามันเค็มไม่ค่อยจัดเท่าไหร่ โอ้ยเย็นดี <laughs> เออ เปียกหมดเลยอะค่ะ เฮ้ย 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 อืม มันใสมากอะ โอ๊ย เย็น อืม มุดตุ้มป่อง ๆ อยู่ค่ะ เล่นน้ำ เค็มมาก เค็มปี๋เลย อืม อืม โอ๊ย คลื่นซัดค่ะ คลื่นซัด คลื่นซัดน้ำทะเล ที่นี่เป็นส่วนตัวมากนะคะ ที่นี่ ที่นี่เป็นส่วนตัวมากจริง ๆ นะคะ ว้าย <laughs> ว้าย คือคลื่นมันซัด ว้าย อ้าย ให้นอนฟังเสียงทะเลอะค่ะ ใช่ มีคำหนึ่งคำอยากจะเขียนนะคะ มาดูว่าจะเขียนอะไรนะคะ มาทะเลต้องมา เขียนทรายนะคะ ไม่เขียนทรายก็กลบทรายนะคะ จะเขียนว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะ นี้เขียนแล้ว เจ๊จอย สิบวินะคะ มาสลักชื่อแล้ว แล้วก็จะเขียนว่า ความในใจที่อยู่ในใจนะคะ อยากจะเขียนว่า คิด ถึง คิดถึง จุด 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 <chuckles> ร้อยแล้วนะคะ คิดถึง พ่อ กับ แม่ อืม ที่อยู่บ้านนะคะ คิดถึงมาก ดูน้องๆเล่นน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ เขาตอนเย็นเนี่ยจะมาพักผ่อนก็จะเอาสาดอย่างนี้มาปูสาดปูเสื่อนะคะ โอ้ สุดยอด อิจฉาคนใต้นะคะ อิจฉาคนใต้จังเลยนะคะ คนละแวกนี้ อิจฉาคนสิชลแล้วก็ขนอมมากนะคะ มีน้ำทะเลส่วนตัวได้เล่นด้วยนะคะ อยากมาตอนไหนก็มาได้นะคะ เลิกงานเสร็จก็มาชวนเพื่อนมาได้นะคะ อันนี้ผมฟูนะคะ ขอโทษที ผมฟูคือเล่นน้ำนะคะ ผมฟูคือเล่นน้ำนะคะ โอ้ย คลื่นใหญ่แฮง อืม เดี๋ยวขออนุญาตปัดผมก่อน ตอนลงตอนเริ่มตอนเล่นน้ำทะเลก็จะอุ่นๆค่ะ โอ้คลื่นใหญ่มาก อ๋อแต่ละที เอื้อ ตอนเล่นน้ำก็จะอุ่นๆนะคะ พอเสร็จแล้วตอนขึ้นไปแล้วก็หนาวนะคะ เด็กๆชอบว้ายชอบเล่นน้ำมากโอ้ยคลื่นมันแรงมาก เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะพาเบิ่งคลื่นคลื่นมาแต่ละเทื่ออืม เดี๋ยวจะพาพาดูคลื่น สังเกตเบิ่งคลื่นนะคะคลื่นมาแต่ละเทื่อนะคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วคลื่นลูกใหญ่มาแล้วนี่เห็นไหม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 โอ้หมาเอออ๋อไม่หรอกเมื่อยค่ะเนี่ย
สีว่าเบิ่มอย่างงี้ปะ
ดูนะคะ เอฟ ซี น้องโฟจับได้
ก็นึกว่าไม่มีอะไร
อาจจะบ่หูยังบ่จะบ่หูว่ามันมีชีวิต จะคิดว่ามันเป็นหอย มันกัด โอ้ยสุดยอดเลยมันคือทะเลที่อุดมสมบูรณ์มากนะคะภาคใต้ มันคือทะเลที่อุดมสมบูรณ์มากภาคใต้ เฮ้ยดูดิมันเป็นปูอ่ะ เอฟ ซี ทุกคน มันคือปูที่ยังไม่ตายอะค่ะ เห็นไหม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 น้องออกมาแล้วเนี่ย มันคืออะไรอะคะกุ้งเหรอ กุ้งหรือเปล่าใช่กุ้งไหมหรือว่าเป็นหอยเฮ้ยอันนี้ด้วย อันนี้คืออะไรอะปูเสฉวนหรือเปล่าคะที่มันชอบอยู่ในกระดองใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมโอ้ยสวยมากธรรมธรรมชาติ เราไม่ได้ทำร้ายมันนะคะ ไม่ต้องดราม่าเดี๋ยวเราขึ้นจากนี้เราเดี๋ยวเราก็ปล่อยมันนะคะมันคืออะไรอ่ะ
ปูไม่รู้ปูอะไร
โอ้มันออกมาปะ
เฮ้ย
มันกำลังจะออกมา
อ่ะเนาะ
ปู
เอาปล่อยอะไรนะไม่เราต้องไปปล่อยด้านบน
โอ้
เดี๋ยวดูแล้วมันจะมันจะ
น้องโฟ
ไปลงไปเลย ไปแล้ว อย่าให้ใครเขาเหยียบนะ
เนี่ยมันก็จะเป็นร่องไง
โอ๊บ เอ้า เฮ้ยมันมุดมันมุด มันมุด เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวไม่ไม่ไม่ดิเดี๋ยวเดี๋ยว
หายแล้ว
เดี๋ยวนะหนึ่งสอง
<chuckles>
เงียบเงียบทำเป็นนิ่ง ทำเป็นนิ่ง
สร้างให้กูก็ไม่ตีค่ะ
อ้าวนิ่งเป็นหลับ อะไรนะ อ้าว หมด
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับฝาก subscribe ช่องเจ๊จอยสิบวิด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันครั้งหน้า ไปโผล่ที่ไหนนะคะ ไปเที่ยวที่ไหนติดตามได้นะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ บรรยากาศสวยๆสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ
อ้าวเสีย เสีย